เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2518 เวลาประมาณ 1 ทุ่ม องค์พระธาตุพนมได้ล้มลงทั้งองค์เผยให้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้ำค่าที่อยู่ภายในองค์พระธาตุนั่นก็คือพระอุรังคธาตุ หรือพระอัฐิส่วนพระอุระของพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังมีพระพุทธรูปทองคำอีก2องค์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่าน ที่ได้เล่ามาตอนต้นคลิปนะครับก็เป็นที่มาที่ไป ของพระนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ เป็น พระสมเด็จ พระธาตุพนมนะครับ พระสมเด็จพระธาตุพนม ปี 2518 นะครับ ก็คือเมื่อ องค์พระธาตุพนมนะครับล้มลงในเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2518 แล้วนั้น ประชาชนทั้งหลายที่ได้รับทราบข่าวนะครับก็รู้สึกโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ แต่ก็ด้วยแรงศรัทธานะครับที่มีต่อองค์พระธาตุพนม ก็ต้องการที่จะ บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ โดยช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับร่วมบริจาคนะครับสมทบทุนเพื่อจะบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ และรัฐบาลในช่วงนั้นยุคนั้นนะครับได้จัดงานพระราชพิธี สมโภชพระสารีริกธาตุนะครับซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เป็นเวลา7 วัน 7 คืนนะครับ ในช่วงวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2518 ถึงวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2519 นะครับ และก่อนหน้าที่จะจัดงานสมโภชนะครับทางวัดและทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางจังหวัดนครพนม ก็ได้ จัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ เอาไว้แจกเป็นที่ระลึกในงานสมโภชครั้งนี้นะครับ ก็มีแบบเป็นเหรียญนะครับ หลายรูปแบบนะครับเป็นเหรียญพระธาตุพนม แล้วก็มี พระเนื้อผงเนื้อดินนะครับก็คือแบบนี้นะครับพระเนื้อผงเนื้อดินเป็นพระสมเด็จ หลังพระธาตุแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สร้างขึ้นมาไว้เพื่อแจกในงานสมโภชนะครับ และสำหรับ พระสมเด็จพระธาตุพนมนะครับปี 2518 นะครับองค์นี้นะครับพิมพ์นี้นะครับ จะต้องเนื้อจะต้องเป็นเนื้อสีชมพูนะครับ ก็เนื่องด้วย มวลสารหลักนะครับในการจัดสร้างก็คือ ดินนะครับดินองค์พระธาตุที่ล้มลงมานะครับเป็นส่วนผสมหลักนะครับเลยทำให้ องค์พระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ เนื้อจะออกสีชมพูนะครับ นี่นะครับลักษณะพิมพ์ทรงของพระสมเด็จหลังพระธาตุพนมนะครับปี 2518 นะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็เป็นรูป พระสมเด็จนะครับทั่วไปเหมือนพระสมเด็จทั่วไปนะครับนี่นะครับเป็นองค์พระสมเด็จนะครับเป็นซุ้มครอบแก้วแบบนี้นะครับ นั่งฐาน3ชั้นนะครับ นั่งฐาน3ชั้นแบบนี้นะครับ นะครับคือด้านหน้าครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็นองค์พระธาตุพนมนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นรูปพระธาตุพนมครับมีกริดลงมาอย่างนี้นะครับ สองข้างเป็นเปลวไฟนะครับล้อมรอบด้วยกลีบดอกบัวแบบนี้นะครับ ตรงนี้ระบุพระธาตุพนมนะครับ ลักษณะพิมพ์ข้างด้านหลังนะครับจะเป็นนูนนะครับพิมพ์นูนขึ้นมานะครับ จะเป็นพิมพ์นูนขึ้นมานะครับไม่จมลงไปนะครับ พิมพ์ของพระธาตุนะครับด้านหลังนะครับเป็นพิมพ์นูนนะครับ นี่นะครับสีสันนะครับสีสันสีเนื้อของ พระสมเด็จนะครับพระธาตุพนมนะครับ เนื้อจะออกสีอมชมพูชมพูแบบนี้นะครับ ในบางองค์นะครับในบางองค์สีชมพูจะออกเข้มกว่านี้นะครับ บางองค์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะสีผิวนะครับต้องออกสีชมพูชมพูนะครับ แบบนี้นะครับ ครับนั่นก็เป็นสาเหตุหลักนะครับ ที่ พระสมเด็จหลังพระธาตุพนมนะครับปี 2518 เนื้อจะต้องเป็นสีชมพูนะครับ ก็เนื่องด้วยส่วนผสมหลัก เป็นดินที่ ขององค์พระธาตุพนมนะครับที่ล้มลงมานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับคลิปนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ